หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Twin Dragon ดูสิ เป็นเรือไวกิ้งนะครับ เราอยู่ที่สยามอะเมซิ่งพาร์คโอ้ขึ้นสูงมาก โอ้ โหถ้าเราขึ้นไปนั่งอยู่บนหัวเรือต้องเสียวแน่ๆเลย โอ้ โห พี่ๆเขาร้องกรี๊ดกันใหญ่เลยอ่ะ โอ้ ขึ้นไปบนหลังคานั้นเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขึ้นไปบนหลังคาเลย บิงอยากเล่นไหม ขึ้นสูงมาก โอ้ ตอนนี้มังกรสองหัวจอดแล้ว เอาอย่างนี้ทุกคน งั้นพ่อแบงค์จะพาไปม้าหมุนก่อนไหมล่ะ เราเล่นม้าหมุนกันไหม อยากขึ้นม้าหมุนไหมที่นี่มีม้าหมุน2ชั้นด้วยนะ ไปพ่อแบงค์จะพาไปเล่นม้าหมุนชั้น2เลยดีกว่าโอ้ ใหญ่มาก เป็นม้าหมุน2ชั้นจริง ๆ ด้วย เราไม่เคยขึ้นชั้น2เลยนะ เรามาที่นี่หลายรอบแล้ว แต่เราก็เล่นแต่ชั้น1วันนี้เราจะขึ้นชั้น2กันเลยครับ ไปเลยครับดูสิ ใหญ่มาก ทุกคนเราขึ้นม้าหมุนชั้น2ครั้งแรกเลยนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราจะเจอกับรถไฟเหาะตีลังกาดูสิ รถไฟเหาะสีเหลืองน่าเล่นมาก แล้วเรามองเห็นเรามองเห็นเสืออยู่ตรงนั้นด้วย ไปขึ้นต่อเลยครับ ว้าวทุกคน <laughs> มีม้าหมุนหลายตัวเลย เอาตัวไหนดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไบร์ทอยากขึ้นตัวเล็กเหรอ เอาตัวเล็กตัวเล็ก ว้าว ตอนนี้น้องไบร์ทขึ้นม้าหมุนตัวเล็กแล้ว พ่อแบงค์ไปขึ้นตัวใหญ่เลยดีกว่า ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เขายิ้มให้พ่อด้วยอ่ะ พ่อขึ้นตัวนี้นะ อุ้ยน้องบิงมา น้องบิงแล้วเขามีรถเจ้าหญิงด้วยนะ เห็นไหมรถเจ้าหญิงอ่ะ รถเจ้าหญิงก็น่าขึ้นนะ นี่ ส่วนแม่กิฟนะครับอุ้ยโอ้ม้าแม่กิฟมันพยศ เมื่อกี้ตอนแม่กิฟขึ้นนะม้าเขย่าเลยอ่ะ แม่กิฟขึ้นตัวนี้นะ แม่กิฟมีต้องจับตรงไหนอ๋อเราต้องจับตรงนี้เนาะ เวลาเล่นม้าหมุนเราต้องจับราวไว้ เดี๋ยวบิงนั่งบนนี้ ให้พี่ไบค์กับแม่กิฟเป็นคนลากแล้วกัน เอ้ใกล้จะออกแล้วนะทุกคน ข้างบนนี้ลมเย็นเนาะ ดีแล้วที่เราเลือกมาเล่นชั้น2อ่ะ ชั้น2ลมเย็นสบายเลยนะ ทุกคนม้าหมุนออกแล้วอุ้ยดูแม่กิฟโยกแล้ว แม่กิฟโยกแล้ว โอ้โห นุ่มๆเลยแม่ ทุกคนม้าหมุนออกแล้ว อุ้ยน้องไบร์ทเปลี่ยนตัวเหรอ โอ้โหมันสูงหน่อยนะไบร์ทต้องรอ โอเค ไบร์ทไปขึ้นตัวไหน ตัวสีชมพูเหรอ โอเค บิงมาขึ้นตัวนี้ไหมบิงลงจากรถเจ้าหญิงแล้วครับ ตอนนี้ม้าหมุนทำงานแล้ว บิงไปขึ้นตัวกับแม่อะจะได้อยู่ใกล้ๆกัน3คนเลย ใช่ใช่ใช่มันลงต่ำแล้วบิงขึ้นเลย เก่งมากบิง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงให้มันลงต่ำก่อน รอแป๊บนึง โอเคโอเคบิงเก่งบิงเก่งตอนนี้เราขึ้นม้ากัน3ตัวนะครับมีทั้งสีครีมม้าสีดำแล้วก็ม้าสีชมพูเอาแล้วเอาแล้วบิงเก่งมาก บิงเก่งอ่ะ โอ้ม้าบิงขึ้นสูงอ่ะโอ้บิงเสี่ยวไหมถ้าเครื่องเล่นเนี้ยเด็กๆเล่นได้เลยนะไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเล่นนุ่มมันไม่หวาดเสียวดูสิม้าเขาค่อยๆโยกแบบเนี้ยเป็นเครื่องเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับครอบครัวเล่นได้ทั้งเด็กเล็กแล้วก็เล่นได้ทั้งผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบดูแม่กิฟสิแม่กิฟยังชอบเลยอ่ะ <laughs> แม่กิฟชอบแบบเพราะว่าแม่กิฟไม่หวาดเสียวไงแม่กิฟไม่แบบตื่นเต้นจนเกินไปเรามาเริ่มเล่นด้วยม้าหมุนก่อนนะครับเป็นแบบเรียกน้ำย่อยเดี๋ยวต่อไปพ่อแบงค์จะพาไบร์ทไปเล่น ท่อนซุง กล้าเล่นไหมล่ะขึ้นไหมท่อนซุงขึ้นได้4คนเลยนะเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปครับท่อนซุงนะครับเขาจะพาเราขึ้นไปอยู่บนปากเสือครับเราต้องเข้าไปในถ้ำเสือทุกคนเห็นไหมครับถ้ำเสืออยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพ่อแบงค์ซูมให้ดู น่าเห็นปากเสือเลยเดี๋ยวซูมอีกทีนึง นั่นไงครับทุกคนปากเสืออยู่ตรงนั้น โอ้ ทุกคนหมดรอบแล้วป้าเดี๋ยวเราได้เวลาไปขึ้นท่อนซุงแล้วว่าไงครับน้องไบร์ท เสือกับอะไรนะเสือมีเสือกับสิงโตไง เราต้องเข้าปากเสือแล้วเราออกจากปากสิงโตอันเดียวกันเป็นเครื่องเล่นอันเดียวกันไปเราลงจากม้าหมุนก่อนเราได้เวลาไปขึ้นท่อนซุงแล้วครับเครื่องเล่นท่อนซุงที่นี่สนุกมากเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปดู ทุกคนตอนนี้เราได้เรือแล้วครับเบอร์ 22 น้องบิงน้องไบร์ทกำลังขึ้นแล้วโอ้โห ขึ้นกันแบบนี้เลยอะไรนะครับ นั่งด้วยกันก็ได้นั่งด้วยกันตอนนี้พ่อแบงค์ขึ้นมาแล้วนะครับพ่อจะได้มองเห็นบิงไบร์ทไงไปแล้วครับเรือบิงเรือพวกเราออกแล้วดูข้างหน้าสิ โอ้ เรือออกแบบนี้เลยแล้วเรากำลังจะขึ้นเนินสูงด้วยนะข้างหน้าเราอ่ะเฮ้ยงูทุกคนเราเจออุโมงค์งูตัวใหญ่มากอนาคอนด้าแล้วเราก็เข้าอุโมงค์นี้พอออกไปจากอุโมงค์อะข้างหน้าสว่างมาก ดูสิ เขาให้เราขึ้นตรงนั้นแล้วว่ะ ตรงนั้นเป็นที่สูงนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าไปในปากเสือหรือเปล่าเอาละครับทุกคนเรากำลังจะขึ้นเนินแล้วขึ้นแล้วโอ้ยมันสั่นมันสั่นโอ้ยมันสั่นมันสั่นโอ้ยมันสั่น ทุกคน มือดูมือไว้สิมือไว้มันสั่นเลยค่ะ คุยเกาะไว้เกาะไว้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวขึ้นถึงแล้วถึงแล้ว อุ้ยตรงนี้มันหมุนอุ้ยหมุน เอาละครับหมุนแล้วครับเรากำลังจะไหลลงแล้วนะครับเอาแล้วเอาแล้วหมุนลงแล้วหมุนแล้ว โอ้ โหทุกคนน้ำกระจายเลย โอ้เป็นยังไงบ้างบิง
เดี๋ยวแค่แป๊บเดียวนะ
ใช่เสียวแค่แป๊บเดียวแล้วไบร์ทอ่ะ โอ้ไบร์ทก็เสียวอ่ะไบร์ทนั่งตรงๆเรากำลังจะไปกันต่อนู่นไงนู่นไงปากเสือกับปากสิงโตอยู่ข้างบน เราต้องขึ้นอันสูงแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ถ้าขึ้นอันสูงมันจะชอบโอ้ยทุกคนวันนี้นะครับไม่มีข้าวปั้นมาซะด้วยคราวที่แล้วอ่ะเรามีข้าวปั้นนั่งตรงนู้นไงโอ้แล้วดูเรือท่อนซุงของเรากำลังจะขึ้นเนินอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับบิงจะขึ้นอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงเพื่อนๆเลยเอาละครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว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  โอ้มันสั่นเลยอ่ะเรือเราสั่นเลยเอาละครับกำลังจะไหลลงอีกแล้วนะครับ โอเค
น้ำเปียกรองเท้าอ่ะ
น้ำเปียกเหรอ ยกขาไว้ยกขาไว้ไม่เป็นไรเปียกนิดเดียวไม่เป็นไรว้าวอุ้ยอันนี้เบา อันนี้สนุกนะ โอ้ยโอ้ยเลี้ยวโค้งเดี๋ยวเรา อุ้ยทุกคน ทุกคนดูข้างหน้าเราสิเราจะขึ้นข้างบนแล้วว่าเอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับทุกคนตรงนั้นนะครับเป็นทางขึ้นสูงครับทุกคน เดี๋ยวพ่อแบงค์ซูมให้ดูนะเนี่ยเราต้องขึ้นไปเข้าปากเสือบ๊ายบาย มี FC มาให้กำลังใจพวกเราด้วยโอ้โหสูงมาก โอ้โหสูงสูง โอ้ยทุกคนขึ้นสูงมาก โอเคเด็กๆเกาะไว้ไบร์ทเกาะไว้ แบบนี้แหละไบร์ทเก่งมากลูกไบร์ทเก่งมากตอนนี้เราขึ้นสูงมากทุกคนดูดิ เราเห็นวิวข้างบนเลยนะแต่ว่ามันจะสั่นๆเวลาขึ้นมามันจะสั่นๆ โอเคโอเคเราตัวครับ เรากำลังเข้าแล้ว ทุกคนเราเข้าปากเสือแล้วครับ โอ้ยทุกคนเข้ามาข้างในแล้วมันมืดนะนี่ครับทุกคนเข้ามาข้างในแล้วมันจะมืดๆหน่อย เอาละครับเอาละครับ อุ้ยข้างหน้าเรามันสว่างมากอะ เรากำลังจะลงแล้วนะ เรากำลังจะลงแล้ว อะไรนะอะไรเกาะเกาะไว้ไบเกาะเหล็กไว้ลูกไม่ต้องเกาะบิงเกาะเหล็กไว้โอเค จะลงแล้วนะ ทุกคนเรากำลังจะลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้ยทุกคนสนุกมากเราล่องลงมาแล้ว โอ้ ทุกคนเรามาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราได้ลงแล้วครับเดี๋ยวพ่อลงก่อนนะอย่าอยู่เฉย โอเคถึงแล้วเก่งมากเก่งมากโอ้ยบิงเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยสนุกไหมบิงสนุกมากไม่หวาดเสียวเลยครับสนุกจริงๆเด็กๆเล่นได้ไปโอ้ยบิงบายครับพ่อแบงค์เจอป้าเซลลี่กับพี่ไดโนแล้วนั่นไงอุ้ยเราเจอทั้งหมด4คนแล้วมากันเยอะเลยครับทุกคนไปเร็วไปเร็วรีบเข้าไปเลย <laughs> นี่เราขอแตะมือหน่อยขอแตะมือหน่อยโอ้โหมือนุ่มมากของบิงตัวนี้ของบิงตัวนี้ไบของไบนี่ไง นี่โอ้พี่ไดโนเขามีท้องใหญ่มากดูสิโอ้ เดี๋ยวพ่อนับ1 2 3นะ1 2 3จริงจริงจริงโอ้โหเต้นกันใหญ่เลย ทุกคนพี่ไดโนเขาก็เต้นนะเต้นกันทุกคนเลยอ่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันไหมล่ะเราจะเจอพี่ทั้ง4คนอยู่ข้างในนั้นนะอีกเยอะเลย ไปนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายไปเราไปขึ้นรถไฟเลยครับรถไฟจะออกแล้วครับไป เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟนี่เด็กๆรู้ไหมถ้าเราขึ้นรถไฟอ่ะพ่อแบงค์มีตุ๊กตามาให้ด้วยนี่ป้าเซลลี่ ตุ๊กตาป้าเซลลี่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยเนาะดูดินี่และของน้องไบร์ทเป็นพี่ไดโนครับอุ้ยหัวหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ พี่ไดโนหัวอยู่นี่เองอุ้ยเขาใส่รองเท้าบูทด้วยนะน่ารักอ่ะเนี่ยดูสิรถไฟออกแล้วทุกคน มาแล้วครับทุกคนตัวที่หนึ่งนี่เป็นไดโนเสาร์นี่มีสวนน้ำด้วย โอ้โหตอนนี้รถไฟออกแล้วครับรถไฟเรากำลังจะเข้าไปในปากปลาวาฬแล้วเข้าไปแล้วครับรถไฟไหลเข้าไปในปากปลาวาฬ ดูนี่ไงเราเข้ามาในปากแล้วจริงๆด้วย ไหนครับอ๋อเขาจะเอาเครื่องเล่นทั้งหมดมาจำลองไว้นั่นไง ล่องเรือท่อนซุงอ่ะนี่อันนี้ล่องเรือท่อนซุงโอ้ตรงนี้มีเครื่องบินลำยักษ์นี่มีพี่ไทเกอร์เล่นเครื่องบิน เรามารอดูว่าพี่ไดโนเล่นอะไรโอ้ตอนนี้ เจอพี่ไดโนแล้วเหรอหรือว่าตัวนั้นนั่นไง ตัวนั้นไงดูขาเขาสินี่ขาเขาเป็นแบบนี้ ใช่พี่ไดโนอยู่ตรงนู้นเจอพี่ไดโน2ตัวเลย3ตัวแล้วเหรอทุกคนเตรียมตัวนะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะหันกล้องไปหาพี่ไดโนแล้ว นี่พี่ไดโนอยู่นี่ นี่พี่ไดโนรอเราอยู่ที่รถไฟแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่อีกข้างหนึ่งนะอยู่ข้างหลังพ่อนี่อยู่ข้างนี้ข้างนี้ โอ้ตัวนี้เขากำลังทำอะไรเนี่ยเขากำลังกินข้าวเหรอดูอาหารเขาสิ อาหารเขากล่องใหญ่มากโอ้ยมีลาวา ลาวาอยู่ตรงนี้ โอ้ลาวาสวยอะโอ้ โอ้ยโอ้ยตัวนี้มันล้มเลยอะสีส้มอะโอ้ถ้ำเรืองแสงน่าดูมาก ออกแล้วออกแล้วออกแล้วโอ้เราออกจากถ้ำเอเลี่ยนแล้วข้างในนั้นมีไดโนเสาร์เล่นดนตรีด้วยไดโนเสาร์เป็นดีเจ ส่วนของบิงยังไม่เจอนะ ป้าเซลลี่อ่ะไหนอ่ะเอ้าเจอแล้วนี่ป้าเซลลี่ถือไข่มีปลอกคอเหมือนของบิงเลยอ่ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่ข้างนี้เหรอครับนี่ตัวที่สองตัวที่สองอยู่บนโดนัท มี3ตัวน่ะใช่มีลูกมันด้วยเราถ่ายรูปไม่ทันเลย อ๋อนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอ้ของบิงมีเยอะอ๋อนี่ป้าซิลลี่กินไอติมโอ้น้องบิงเจอเยอะมาก อ๋อนี่ไง ลูก โอ้เล่นชิงช้าอยู่แบบนี้เอง โอ้ โอเคตอนนี้เราลงจากรถไฟกันแล้วไปออกด้านนู้นเลยครับ
เครื่องเล่นเปิดใหม่ Choo Choo Adventure การประจนภัยครั้งใหม่ที่สดใสและสนุกได้ทั้งครอบครัว รถไฟแห่งความสุขจะพาไปท่องเที่ยวในโลกแฟนตาซี บ้านเพื่อนรักทั้ง 5 ของไซกับแอม ตื่นตาตื่นใจกับหุ่นกว่า 150 ตัว ออกแบบใหม่นะครับ โดยนักเขียนแบบการ์ตูนชื่อดัง ในบรรยากาศสุด cute สีสันสดใสสะดุดตา โดนใจเด็กๆแน่นอน
อุ้ยทุกคนเราเจอเครื่องเล่น monster เป็นปลาหมึกเหินเวหาบิงไบค์ขึ้นเลยครับไปเข้าข้างในเลยครับเล่นได้เล่นได้นี่ไงความสูง100 เซนก็เล่นได้น้องบิงลองเข้าไปดูสิ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เก็บขึ้นได้นี่ไปไม่เก็บขึ้นเลยพี่ครับขอขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกัน2คนเลยนะแม่เราจะขึ้นไปเป็นตัวปลาหมึก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาละครับ ปลาหมึกจะออกตัวแล้วไม่กิฟต้องหวาดเสียวแน่ๆ โหเสียดายน้องบิงน้องไบร์ทขึ้นไม่ได้ขึ้นตัวนี้นะ มา เบอร์4แม่ถือโอเคครับทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยานของปลาหมึกแล้วเขาเรียกว่าเครื่องเล่น monster นะครับพ่อแบงค์กับแม่กิฟมากัน2คน กำลังจะออกตัวแล้ว เมื่อกี้จะออกแล้วเมื่อกี้จับมือไว้ทุกคนปลาหมึกจะออกแล้ว เอ้าแม่มันหมุนด้วยนะพอมันหมุนเสร็จแล้วอะตัวเราจะลอยด้วยนะทุกคน เอาละครับเอาละครับลอยแล้ว เราเหมือนลอยขึ้นไปอะแม่ ว้า ไม่เก็บมันต้องเวียนหัวเนี่ย ไม่เก็บ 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 โอ๊ย ไม่เก็บ พ่อมาเรียกเข้ามา โอ๊ยไม่เก็บ โอ้ย โอ้ยลงแล้วแม่ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วแม่ลงแล้วลงแล้วแม่มันจอดแล้วแม่ โอ้ยลงแล้ว
ถ้าเราเป็นแฟนกันเราเข้ามาเล่นอันนี้
ลงแล้ว ใช่
เพราะว่ามันใกล้กัน
ถ้าใครเป็นแฟนกันอ่ะเราก็มาคู่กันอย่างนี้เลยอ่ะแล้วผู้หญิงเขาชอบกอดแขนเลยไงใช่ไหมแม่ โอเคตอนนี้ลงแล้วครับ โอ้สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยแม่กิ๊บ สนุกไหมแม่หวาดเสียวเหมือนกันเนาะโอ้ไปเดี๋ยวเราออกไปหาบิงไบค์กัน บิงไบค์สนุกมากเด็กๆเห็นพ่อไหมพ่อกับแม่ขึ้นสนุกเลยแต่พ่อแบงค์เจอแล้วอันที่เด็กเล่นได้อ่ะอยากขึ้นไหมอ่ะอยากขึ้นแบบนี้ไหมแต่ว่าเป็นของเด็กอ่ะที่นี่นะครับเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ครอบครัวเครื่องเล่นสำหรับเด็กก็มีเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปดูตรงนู้นอ่ะไปตามพ่อแบงค์มา นี่ของเด็กครับทุกคนของเด็กเขาก็มีเห็นไหมล่ะ Astro Fight ครับทุกคนรอสักครู่รอสักครู่นี่เห็นไหมมีน้องๆมาเล่นกันเต็มเลย ความสูงนะครับ นี่100เล่นได้บิงเร็วเล่นได้นี่บิงเล่นได้ถ้าใครสูง100อ่ะก็เล่นได้ บิงเล่นได้นี่ไงเอาละครับน้องบิงจะขึ้นเล่นแบบนี้นะครับ อุ้ยทุกคน Astro Fighter จะออกแล้วเครื่องบินกำลังจะขึ้นนะครับ น้องบิงน้องไบร์ทต้องนั่งด้วยนะ เอาละครับแม่กิฟขึ้นแล้วครับแม่กิฟขึ้นกับไบร์ทบิงไปขึ้นอีกอันนึงไปบิงขึ้นกับพ่อ นี่บิงขึ้นอันนี้แหละขึ้นแล้วครับตอนนี้เราขึ้นมาบนยานแล้วนะครับตรงนี้เขาจะมีที่ให้ยิงด้วยนะเป็นเหมือนเครื่องบินยิงเลยอ่ะมีอันนี้ด้วยบิงไบร์ทขึ้นให้ดีครับใช่เวลาขึ้นแล้วเราก็คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย
เป็นจังหวะกดออกไม่ได้อะ
เห็นไหมแม่เขามีกดดึงขึ้นกับดึงลงด้วยอันเนี้ยถ้าเราโยกอ่ะเครื่องของเราก็จะลอย เดี๋ยวพ่อไปขึ้นกับบิงก่อน นี่พ่อแบงค์ขึ้นแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเรา นี่ครับทุกคนคันโยกตรงกลางเนี้ยสำหรับบังคับขึ้นลงถ้าเราดึงอ่ะเครื่องบินเราก็จะลอยขึ้น แล้วถ้าเราปล่อยอ่ะเครื่องบินเราก็จะลอยลงมาอย่างนี้บิงเป็นคนโยกให้หน่อยนะนี่บิงลองจับอันนี้ก่อนบิงจับอันนี้ ดึงดึงโอเคเก่งมากบิง โอเคเดี๋ยวพ่อเดียวให้ แล้วดูนู่นนี่ บายอย่าลืมโยกคันโยกนะ โยกคันโยกแล้วจะลอยขึ้น อุ้ยออกแล้วทุกคนเครื่องบินออกแล้วเอาแล้วครับใช่ บิงลองโยกสิบิง อุ้ยยังมันยังไม่ขึ้นนะแต่ว่ามันเริ่มหมุนแล้วว่ะอุ้ยขึ้นแล้วบิงบิงเก่งมาก บิงเก่งมากบิงดึงโอ้โหบิงเก่งบิงเก่ง เอาแล้วครับมันขึ้นแล้ว บิงลองสิ อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วโอเคลงลงเอาบิงดึง อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วบิงเก่งมากบิง โอ้บิงเก่งบิงเก่ง ว้า โอ้เราขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ยบิงบิงลงดีกว่าเราลงกัน เออเก่งมากบิงบิงลงเก่งมาก ใช่โอ้ยบิงขึ้นอีกแล้วเหรอ เอ้ยบิงขึ้นอีกแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวพ่อแบงค์ให้ดูพี่ไบร์ทมั่งพี่ไบร์ทขึ้นแล้วพี่ไบร์ทขึ้นเด็กขึ้นขึ้นขึ้น ใช่โอ้รถพี่ไบร์ทสูงเลย บิงบิงหันมองกล้อง เอ๊ะบิงเก่งมากบิงโยกอีกแล้วเนี่ยน้องบิงเขาโยกอันนี้แล้วตัวเราก็ลอยขึ้นไปแบบนี้เลยอ่ะ โอ้สูงมาก โอ้น้องบิงโยกแบบโยกนานเลยเหรอ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราลงจอดแล้วนะครับนี่เรือของเราจอดสนิทแล้ว นี่น้องบิงลงมาแล้วนี่สนุกไหมตีมือกัน นี่ไปลงตรงนู้นครับ มาแล้วดูฝั่งนี้สิ Super Spiral เป็นสไลเดอร์ยาวมากๆและยังไม่หมดนะครับฝั่งนี้เป็น Siam Lagoon เอาอันไหนก่อน เอา Siam Lagoon ก่อนเนาะไปกันเลยครับไปกันเลย ตอนนี้นะครับข้างบนนู้นกำลังจะตกมาแล้วมีถังน้ำอันใหญ่กำลังจะตกมาบิงไบบิงไบมายืนตรงนี้ ไปครับลงกันเลยครับ โอ้วิ่งออกไปแล้วนู่นนู่นวิ่งออกไปแล้วไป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  ไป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  ไป ไปเกือบชนกันน้องบิงน้องไบร์ทเราไปอันต่อไปกันอันสีเขียวเราต้องลงสีเขียวก่อนนะ เราไปดูสีเขียวกันครับ
ไหนพ่อ
สีเขียวเราต้องขึ้นทางนี้ครับขึ้นทางนี้
เขียว
ต่อแถวเลยต่อแถวตรงนี้นะครับน่าสนุกมากเพราะว่ามีเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเลยถ้าเราเล่นตรงนี้มันจะหวาดเสียวนะดูสิเป็นสีเขียวสูงเหมือนกันนะบิงไบร์ทกล้าเล่นไหมครับเนี่ย
เก้าสิ
กล้านะเพราะว่าเราเคยเล่นอันสูงคนนี้ก็เคยเนาะ
ใช่
เอาละครับเราจะลงกันอีกครั้งหนึ่งใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้า บิงอยู่ข้างหน้า ไบร์ทอยู่ข้างหน้าเอาแล้วบิงไบร์ทจะลงแล้ว1 2 3ไปแล้ว โอ้น่าสนุกมากโอเคเดี๋ยวผมลงเลยนะครับโอเคขอบคุณครับเราพ่อแบงค์จะลงสีเขียวครับทุกคนว้าวว้าวโอ้โอ้ทุกคน โอ้ยมันเลี้ยวโค้ง โอ้ ว้าวว้าว ลงแล้วลงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยสนุกมากโอ้บิ๊กไบค์ต้องชอบแน่ๆอันไหนแรงครับ
เอาสีส้มครับ
อันสีส้มแรงกว่านี้เหรอ โอเค เดี๋ยวจะลองลงสีส้ม ไปบายบายน้องไบร์ทเขาบอกว่าอันสีส้มแรงนะ เราไปอันสีส้มไหม
ไปเบง
ไปเร็วอันสีส้ม เอาละครับ น้องบิงน้องไบร์ทกำลังจะลงสีเหลืองมาแล้วครับ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะรออยู่ตรงนี้ เตรียมตัวเตรียมรับชมน้องบิงน้องไบร์ทได้เลย
ไป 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 ไป
มาแล้ว โอ้ยนอนมาเลยนอนมาเลยโอ้ทุกคนไปหมดเวลาแล้วครับทุกคนได้เวลากลับบ้านเราแล้ว สนุกไหมทุกคน สนุกมากๆที่นี่นะครับสวนสยามทะเลกรุงเทพหรือสยาม Amazing Park โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย